สวัสดีครับผม Keng Perapol นะครับ ในวิดีโอนี้ผมก็จะทำการรีวิว AZ Crusher นะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ช่วยทำ Amazon ที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ เมื่อซื้อ AZ Crusher แล้วนะครับ คุณก็จะได้โปรแกรม สอง ตัวนะครับ ประกอบไปด้วย Long Tail Domain Finder แล้วก็ AZ Site Builder นะครับแล้วก็มาดูโปรแกรมแรกกันก่อนนะครับ โปรแกรมแรกเนี่ยเป็นโปรแกรมที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถหา Long Tail Keyword แล้วก็ดูว่ามีโดเมนอะไรที่ยังสามารถจดเป็น exact match domain ได้บ้างนะครับ การที่เราจดโดเมนเป็น exact match domain เนี่ยจะทำให้ เว็บไซต์ของเราเนี่ยติดอันดับในคีย์เวิร์ดนั้นๆได้ง่ายนะครับ เราสามารถหา มองเห็นได้ทั่วไปนะครับ เวลาเรา search ข้อความอะไรที่ชื่อโดเมนตรงเป๊ะๆกับคำที่เราหาเนี่ยก็จะขึ้นมาในอันดับต้นๆซะส่วนมากนะครับ ก็เราก็มาดูโปรแกรมแรกกันนะครับ ครับและนี่ก็คือโปรแกรม Long Tail Domain Finder นะครับ วิธีการใช้เนี่ยก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่เราใส่ preference AdWord detail เข้าไปนะครับ โดยที่ account AdWord ของเราเนี่ยจะต้องทำการ set local เป็น United States นะครับ เพื่อที่ว่า ผลการค้นหา ในที่นี้เนี่ย local จะได้เป็น United States นะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นเมืองไทยนะครับ ก็หลังจากที่คุณใส่ account AdWord เข้าไปแล้ว คุณก็ทำการใส่ keyword นะครับ แล้วก็ ทางโปรแกรมก็จะทำการ extract keyword ออกมาให้นะครับ จากทาง Google AdWords นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ นำ ผลที่ได้เนี่ยมาทำการฟิลเตอร์นะครับ วิธีการฟิลเตอร์ก็ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เราเลือกนะครับอย่างที่ผมแนะนำนะครับ เราก็จะทำการเลือก high นะครับ แล้วก็เราจะดูที่ local monthly search เป็นสำคัญนะครับ ก็ให้ greater than สัก หนึ่งพัน นะครับ ขั้นต่ำนะครับ เราก็จะรู้ได้ว่าคีย์เวิร์ดเหล่านี้เนี่ยสามารถทำเงินได้และมีคน search พอสมควรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันที่ available domain นะครับ แล้วก็ทำการเลือก dot com dot net และ dot org เป็นสำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าสามอันนี้ไม่มีเราก็อาจจะ ไม่ไม่จดในชื่อโดเมนตรงๆนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด check domain availability นะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ โดเมน exact match domain ตามคีย์เวิร์ดที่เราต้องการแล้วนะครับ ส่วนโปรแกรมถัดมานะครับคือ Affiliate Site Builder นะครับโปรแกรมนี้ผมรู้สึกว่าอาจจะสามารถช่วยเหลือคน ที่มีปัญหาเรื่องการ สร้างเว็บไซต์ได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากนะครับ เพียงแค่เรากด set wizard ขึ้นมานะครับ เราตั้งชื่อโปรเจกต์ แล้วก็ ตั้งใส่ชื่อเว็บไซต์ของเราที่เราไปจดมานะครับ เพราะว่าทางนี้ก็โปรแกรมนี้เนี่ยก็จะใส่ข้อมูลเข้าไปในเว็บของเราให้นะครับเสร็จแล้วเราก็เลือก template นะครับ แล้วเราก็กด start setup หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กด next นะครับ แล้วก็จะสามารถเลือก header นะครับ เขาก็มี header มาให้สำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเราก็สามารถเพิ่มเข้าไปเองได้นะครับ ในที่นี้เราผมก็อาจจะใส่อันนี้ไป ในส่วน header text เนี่ยก็อาจใส่เป็นชื่อเว็บของเรานะครับควรจะใส่เป็น exact match domain นะครับ ก็ใส่ชื่อตามโดเมน สมมติว่าโดเมนของเราคือ car sport car นะครับ สมมตินะครับ แล้วเราก็กด next นะครับ ส่วนในที่นี้เนี่ยเราก็เขาก็จะมีหน้ามาให้ สาม หน้านะครับ เป็นหน้าพื้นฐานนะครับ โดยที่หน้า index เนี่ยก็คือหน้าหน้า home page ของเรานั่นเองนะครับ contact ก็คือข้อมูลการติดต่อ แล้วก็ให้ใส่ข้อมูลของเราเข้าไปในนี้นะครับ เราก็สามารถใส่หน้าเพิ่มเติมได้นะครับ โดยการกด add new page นะครับ ส่วน web page title เนี่ยก็คือส่วนที่จะขึ้นอยู่ข้างบนเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ในส่วนนี้เนี่ยให้เราใส่เป็นชื่อใส่ keyword ของเราเข้าไปนะครับ ก็สำคัญมากนะครับ อย่างเช่น keyword ของเราคือ sport car นะครับเราก็อาจจะเขียนว่า sport car website เป็นต้นนะครับ แล้วเราก็ใส่ keyword ของเรานะครับหลังจากเราใส่ keyword เสร็จแล้วเราก็เขียน meta description นะครับ อธิบายว่าเว็บไซต์ของเราเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็เหมือนกับเราอธิบายใน เอส อี โอ by Yoast นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ส่วน headline title เนี่ยก็จะเป็น tag เอช วัน นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่อยู่บนสุดนะครับ อยู่เหนือข้อความตรงนี้นะครับ เช่นตรงนี้เนี่ยเขียนว่า headline เนี่ยคำว่า headline ก็จะอยู่ข้างบนนะครับ แล้วตามด้วย this is going to be content on this page นะครับ ในส่วนถัดมาเนี่ยคือ open curator นะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่ทำให้ <coughs> การสร้างบทความเนี่ยง่ายขึ้นมากนะครับ อย่างเช่นว่าผมจะใส่บทความเกี่ยวกับ Golf Club นะครับ เราก็กด start collecting text นะครับ เราก็รอสักครู่ครับ ทางโปรแกรมเนี่ยก็จะหาบทความเป็นย่อหน้าย่อหน้ามานะครับ โดยที่บทความเหล่านี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับคำว่า golf club นะครับ นี่ครับแล้วก็จะเห็นคำขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็สามารถเลือกย่อหน้าได้ เมื่อเราเลือกย่อหน้าที่เราต้องการได้เราก็กด use it นะครับ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับใส่เข้าไปในย่อหน้าใหม่นะครับแต่เราก็ต้องมั่นใจด้วยนะครับ ว่ามันอ่านเนื้อเรื่องมันใกล้เคียงกันนะครับอย่างว่าหรือว่าบางอันเนี่ยมีลิงก์ของคนอื่นอยู่เนี่ยเราก็อย่าใส่นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยเราก็อาจจะแก้ไขนิดหน่อยครับ เช่นว่าใส่ข้อมูลว่าใส่เป็นชื่อชื่อย่อหน้าเข้าไปนะครับ อย่างเช่นส่วนนี้ก็อาจจะเขียนงงๆนะครับ ก็อาจจะเขียนว่า Common อะไรสักอย่างครับ ก็เขียนเขียนไปนะครับ เราก็พยายามดูให้มันพออ่านรู้เรื่องนะครับ ให้เนื้อเรื่องเนี่ยพยายามต่อกัน ซึ่ง เนื้อหาของนี้เนี่ยก็จะอยู่ในหมวดเดียวกันอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราใช้ keyword ของเราเป็นเกณฑ์นะครับ เราก็จะสามารถสร้างเนื้อหาบทความที่ unique ได้อย่างรวดเร็วนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วสมมุติเรา ใส่เสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วกด send back to wizard นะครับ บทความของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็วิธีการใช้ Curator เนี่ย เราจะสามารถใช้บทความเหล่านี้เนี่ยเพื่อ สร้างให้เว็บของเราเนี่ยมีการอัปเดตต่อเนื่องได้สม่ำเสมอได้ง่ายมากเลยนะครับ ก็ใช้เวลาน้อยมาก เราก็อาจจะพยายามตกแต่ง หัวข้อก่อนแต่ละย่อหน้าเพียงแค่นี้เว็บของเราก็ จะ index แล้วนะครับ ก็ ยิ่งเราอัปเดตบ่อยเนี่ยเว็บของเราก็จะดูมีคุณภาพนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูในส่วนนี้นะครับ ในแต่ละหน้าเนี่ยเราสามารถใส่ โค้ดโฆษณาของ Amazon หรือ AdBlock ต่างๆ ได้นะครับ AdBlock เนี่ยคืออะไรนะครับ เราก็สามารถใส่โค้ดอะไรเข้าไปก็ได้นะครับ ที่มันมีขนาดตามที่เขากำหนดนะครับ คุณอาจจะเอา AdSense มาใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเอาโฆษณาจาก ClickBank มาใส่ หรือว่าเอาเป็น ตัวอักษรมาใส่ก็ยังได้นะครับ แล้วแต่นะครับในส่วนนี้นะครับ หลังจากที่เราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากด Save Change นะครับ โดยที่ว่าเราสามารถแก้ไขได้ในทุกๆหน้าเลยนะครับ อย่าลืมว่าถ้าเกิดเราทำ Amazon เนี่ย ในหน้า About ของเราเนี่ยเราต้องเขียนด้วยนะครับว่าเราเนี่ยเป็น ทำ Affiliate ให้ Amazon นะครับ เพื่อเพื่อความปลอดภัยของ Account ของเราเองนะครับ โอเคครับ ในส่วนถัดมาเนี่ยคือ Site Link Generator นะครับ ส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้ เอส อี โอ ของเว็บเราเนี่ยดีขึ้นมากเลยนะครับ ถ้าเกิด คุณพอรู้เรื่อง เอส อี โอ เนี่ยคุณก็จะอาจจะรู้ว่าการทำ internal link เนี่ยทำให้เว็บของเราเนี่ย ในแต่ละหน้าของเราเนี่ยสามารถติดอันดับได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นว่า เราทำหน้าหน้าโฮมเพจของเราเนี่ย เป็น keyword ว่า sport car นะครับ แล้วกด save current list นะครับ แล้วทางทาง sidebar ของเราเนี่ยก็จะมีลิงก์เขียนว่า sport car มายังหน้า index dot html ของเรานะครับ ก็คือหรือว่าหน้า home page นั่นเองนะครับ การที่ทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้การส่งผ่าน พี อาร์ หรือว่าการเดินทางของบอทเนี่ยดีขึ้นนะครับ แล้วทำให้เว็บของเราเนี่ย มีการกระจายของข้อมูลได้อย่างดีนะครับ ยิ่ง Anchor Text ตรงนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่เนี่ยเว็บของเราก็จะดูยิ่งมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นว่าในหน้า Home Page เนี่ยเราทำ Sport Car นะครับ แล้วเราก็สร้างหน้า Sport Car Review ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่เป็น Anchor Text เป็น Sport Car Review เป็นต้นนะครับ แบบนี้เราก็จะได้ ข้อมูล แล้วก็ทำให้เว็บ Google มองว่าเว็บของเราเนี่ยมีโครงสร้างที่ดีนะครับ ส่วนถัดมานะครับคือ Top Bar Link นะครับ Top Bar Link คืออะไรครับคือส่วนแท็บที่อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะจะชี้ให้ดูนะครับในในส่วนตัวอย่างเว็บไซต์ที่ผมได้สร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ในที่นี้ก็อธิบายคร่าวๆนะครับ เสร็จแล้วหลังจากที่คุณ ทำอะไรเสร็จมาแล้ว คุณก็แค่กด save everything นะครับ แล้วก็ preview เว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเว็บที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ เนี่ยครับเว็บนี้ผมก็ใช้เวลาทำประมาณ สิบ นาทีนะครับ ก็ได้บทความ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติคุณทำหลักการจริงๆเนี่ย คุณก็ควรจะทำให้หน้าแรกเนี่ย เป็นหน้าที่คนจะซื้อของนะครับ และหน้าหลังอื่นๆเนี่ย เป็นหน้าที่คอยอัปเดตทำให้เว็บของเราดูว่าอัปเดตตลอดเวลานะครับ การทำการที่ทำให้เว็บของเราอัปเดตตลอดเนี่ย ในยุคเพนกวินเนี่ยยิ่งทำให้อันดับของเราเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยครับเอ่อ main article อยู่เนี่ยครับ อันนี้ครับคือ top link bar นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้เราสามารถจัดจัดเรียงได้ในส่วนของ top bar link ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้จัดอะไร เขาก็จะจัดให้อัตโนมัติมีสามหน้านี้นะครับ โอเคครับ ยังไม่หมดครับ ก็ ถ้าเกิดคุณซื้อ ผ่านลิงก์ของผมนะครับ คุณก็จะได้โบนัสนะครับ มูลค่าประมาณ แปดร้อยยี่สิบเก้า เหรียญนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี สอนทำ Affiliate กับ Amazon นะครับ ก็ถ้าเกิดบางคนฟังภาษาอังกฤษไม่ออกก็ในคอร์ส Amazon Revolution ของผมก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็ดี เชื่อว่าน่าจะดีกว่าคอร์สนี้นะครับ ก็ ถัดมานะครับคือ อ มี รายชื่อ Product Hot ให้นะครับ แล้วก็มี Keyword Research Guide ว่าควรจะเลือก Keyword แบบไหนนะครับ ซึ่งผมก็สอนไว้ในคอร์สแล้วแหละ แต่ว่า ในส่วนนี้เนี่ยก็ แถมให้นะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนถัดมาเนี่ยคือ คอร์สนะครับ วิธีการหา traffic จาก Google Plus นะครับ อันนี้เป็นคอร์สภาษาอังกฤษนะครับ เพียงแต่ว่าก็ดูดูไม่ยากครับ ดูแล้วก็ทำตามเขา ซึ่ง สามารถนำไปใช้กับ เว็บไซต์ทุกประเภทได้นะครับ ไม่ใช่แค่เว็บไซต์ จาก Amazon ที่ใช้ทำ Amazon อย่างเดียวนะครับ การทำ Google Plus เนี่ยก็มีผลทำให้ เว็บของเราเนี่ยติดอันดับได้ง่ายขึ้นมากนะครับ ส่วนถัดมานะครับคือ เนื้อหา วิธีการโค่นแพนด้ากับ เพนกวินนะครับ เป็นอัลกอริทึมใหม่ของ Google โดยที่ในที่นี้ก็จะมีเนื้อหาสอนวิธีการ curation นะครับ โดยใช้ curator เมื่อกี้แหละว่าเราควรจะทำยังไงเนี่ยมันถึงจะดูดีนะครับ แล้วก็มี ลิงก์ที่เป็น wiki link กับ .edu link ให้นะครับ ส่วนถัดมาก็คือ เป็นรีวิว Article Pack นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถเอาเนื้อหาของการรีวิวในบทความที่ให้เนี่ย เอาไปใช้ในเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับถ้าเกิดคุณซื้อไปแล้วคุณก็จะสามารถคุณก็จะได้ บทความเหล่านี้นะครับ เอาไปใช้ในเว็บไซต์ของคุณได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับ อาจจะเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่า Google จะได้มองไม่มองว่าเนื้อหาของคุณเนี่ยซ้ำซ้อนนะครับ อาจจะเพิ่ม เนื้อหาบ้างเล็กน้อยนะครับ หรือว่า อาจจะ rewrite ใหม่นะครับ ก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้ก็จะมีประมาณ สองร้อย บทความให้นะครับและส่วนถัดมานะครับ ก็จะมี sale page ให้นะครับ sale page นี้เอาไว้ทำไมนะครับ บางคนเนี่ย อาจจะชอบทำ พี พี ซี นะครับ การที่เรามี sale page สวยๆเนี่ยก็ทำให้ คนเนี่ยซื้อสินค้าของเราได้มากขึ้นนะครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่ คุณกดซื้อเท่านั้นนะครับ แล้วคุณก็ จะได้ โบนัสเหล่านี้นะครับ อยู่ใน Account ของคุณนะครับ โอเคครับ ก็วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับ สวัสดีครับ